สวัสดีครับ วันนี้แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า ลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบเจ็ดถึง สามสิบหกนะครับ เนื้อหาสำคัญวันนี้นะครับก็ มีอะไรที่ ต้องใคร่ครวญอย่างลึกซึ้งนะครับ แล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิต ของตัวเองนะครับก็เยอะมากนะครับ ก็วันอาทิตย์นี้ก็ผมก็ จะเทศนะครับเรื่อง ที่ทำเฝ้าเดียวก็เนื้อหาสำคัญวันนี้นะครับ ในวันนี้ก็ผมก็แบ่งปัน สั้นๆก่อนนะครับ ขณะที่พระองค์กำลังตรัสคำเหล่านั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางฝูงชน ร้องถึงพระองค์ว่า ครรภ์ที่ให้กำเนิดท่าน และ เต้านมที่เลี้ยงท่านก็เป็นสุขนะครับ ก็มีคนหนึ่ง นะครับก็บอกว่า เป็น ครรภ์ให้กำเนิดเป็นใครนะเป็น เป็น คุณแม่ของ พระเยซู เป็นสุข ก็บอกเฉยๆนะครับ แต่ในตอนนั้นก็พระเยซู ตรัสนะครับก็ เกี่ยวกับ ผู้เป็นสุขเป็นใครนะครับ แต่พระองค์ตรัสว่าคนทั้งหลายที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าแล้วถือรักษาไว้ต่างหากที่เป็นสุขนะครับ คนที่ทั้งหลายคนทั้งหลายได้ยินพระวจนะของพระเจ้า นะครับแล้ว ถือรักษาไว้ ที่ไหน ฟังเท่านั้นไม่ใช่ฟังเท่านั้นนะครับ แต่รักษา นะครับแล้วก็ทำ ทำตามที่ฟังแล้วนะครับก็เป็นคนเหล่านั้นก็เป็นสุขนะครับ มีหลายคนนะครับก็ที่ ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า แล้วก็ฟังแล้ว แล้วก็มีการเรียนรู้ แล้วก็มีอะไรเรียนรู้เยอะมาก ในสมอง แต่ไม่ได้ทำตาม ถ้าอย่างนั้นนะครับก็เป็นไม่ใช่ผู้เป็นสุข เหมือนเป็นพวกฟาริสีนะครับพวกฟาริสีก็ มีการเรียนรู้เยอะ แต่ว่าพระเยซูคริสต์ก็แสดงมาแล้วพวกเขาก็ ไม่สามารถมองเห็นได้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดนะครับ พวกฟาริสีก็แสวงหาหมายสำคัญนะครับก็ ข้อที่ยี่สิบเก้านะครับเมื่อฝูงชนมาชุมนุมกันมากขึ้นพระองค์ก็ตรัสว่าคนในยุคนี้เป็นคนชั่วร้าย ชอบแสวงหาหมายสำคัญแต่จะไม่โปรดให้หมายสำคัญแก่พวกเขาเว้นแต่หมายสำคัญของโยนาเท่านั้นนะครับในที่นี้เมื่อฝูงชนก็ เมื่อเราอ่านมัทธิวแล้วก็มาระโกนั้นแล้วก็ฝูงชนก็ เป็นพวกฟาริสีนะครับพวกฟาริสีก็ชุมนุมกันแล้ว พวกเขาก็แสวงหานะครับหมายสำคัญของพระเยซูนะครับ ถ้าอย่างนั้นไม่สำคัญอะไร ในตอนนั้น ก็พระเยซูคริสต์ก็ทำการอัศจรรย์ ก็หลายอย่าง นะครับ และเพื่อที่จะให้รู้ว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดนะครับ แต่ในตอนนั้นก็มีหลายคนก็ที่มองเห็นการอัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์ แต่ไม่ได้รับเชื่อพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดนะครับ ก็โดยเฉพาะแล้วก็พวกฟาริสีนะครับพวกฟาริสีก็ ก็ชอบแสวงหาหมายสำคัญ ถ้าอย่างนั้นก็หมายสำคัญคืออะไรนะครับก็พวกเขาก็ขอร้องนะครับก็เป็น เอ่อเหมือนกับว่าเป็นรากฐานนะครับ นะครับ ขอร้องนะครับรากฐานนะครับก็ที่ให้ พวกเอ่อพวกเขาก็ เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าอย่างนั้น ไม่ว่า พระเยซูคริสต์ ก็ เป็นมองพระเยซูคริสต์ก็ทำการอัศจรรย์เพื่อให้ ทุกคนก็รู้ชัดเจน แต่ พวกเขาก็ ไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดดังนั้นก็พวกเขาก็ยังไงครับก็ขอร้องไม่สำคัญนะครับก็ใหญ่กว่านี้นะครับ ดังนั้นพระเยซูบอกว่าอย่างไรนะครับ ก็จะไม่โปรดให้ ไม่สำคัญแก่พวกเขาก็เว้นแต่ไม่สำคัญของโยนาเท่านั้นหมายถึงว่าอย่างไรครับไม่สำคัญของโยนาก็ เป็นไม่สำคัญที่แท้จริง ไม่สำคัญที่ใหญ่กว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่สำคัญของโยนาคืออะไรนะครับ ก็โยนานะครับก็ เป็นโยนาเป็นเป็นผู้เผยพระวจนะ ของพระเจ้าในสมัยพันธสัญญาเก่า แต่พระเยซูพระเจ้าทรงตรัสกับโยนานะครับก็ ให้เขานะครับก็ประกาศพระวจนะของประกาศนะครับก็ พระวจนะของพระเจ้ากับนีนาเวแต่เขาก็ไม่ยอมรับไปนีนาเวนะครับเพราะว่านีนาเวเป็น เป็นคนที่เป็น คนยูคนคนอิสราเอลก็ไม่ชอบนะครับ ดังนั้นก็โยนาก็ไม่ไปนะครับ แต่พระเยซูนะครับก็ เป็นปกครองนะครับก็สรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็สุดท้ายนี้ก็โยนาก็ไปที่ไหนครับไปท้องในปลานะครับ ดังนั้นก็ในที่นั่นโยนานะครับก็อยู่ในท้องปลาประมาณสามวันแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็โยนาก็ก็ออกมาจากก็ท้องปลาแล้วนะครับก็ออกมาจากที่นั่นนะครับ แล้วแล้วก็เขาก็ประกาศ กับคนนีนาเวนะครับก็ว่าพระเจ้าเป็นเป็นผู้พิพากษานะครับ ก็สิ่งเหล่านี้นะครับพระพระเยซูคริสต์นะครับก็ใช้ เรื่องของโยนานะครับก็ เพื่อที่จะให้อธิบายนะครับก็ความตายของพระเยซูคริสต์นะครับ ก็เป็นเรื่องโยนานะครับก็ เป็นเสมือน กับเป็นความตายของพระเยซูคริสต์นะครับพระเยซูคริสต์นะครับก็เป็นตายบนไม้กางเขนสามวันแล้วหลังจากสามวันก็ฟื้นขึ้นพระชนแล้วพระเยซูแสดง ตัวพระองค์เองว่าพระเยซูเป็นผู้พิพากษาและก็พระผู้ช่วยรอดในโลกนี้อย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นไหนนี่นะครับไม่สำคัญของโยนาคืออะไร คือความตายของพระเยซูคริสต์แล้วก็การฟื้นขึ้นพระชนของพระเยซูคริสต์อย่างนั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้น เราใคร่ครวญตีความหมายเสร็จแล้วแล้วก็ถ้าอย่างนั้นก็ใคร่ครวญนะครับ เราก็บางทีแสวงหานะครับก็หมายสำคัญเหมือนกัน เราก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอ ช่วย ขอช่วยให้เรามองเห็น การอัศจรรย์ ขอช่วย ให้เรามองเห็นครับก็ เป็น งานที่พระเจ้าทรงทำงานด้วยอย่างนั้นนะครับ แต่ในที่นี้บอกว่าอย่างไรครับหมายสำคัญของโยนาเป็นหมายถึงว่า พระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนเพื่อ เราแล้วนี่ก็เป็นความรักอัศจรรย์ความรักใหญ่อย่างมากใหญ่มากนะครับเป็นอัศจรรย์ก็ที่แท้จริงอัศจรรย์ที่ใหญ่มากกว่าอื่นๆนะครับ หมายถึงว่าพระเยพระเยซูทรงรักเรามากๆแต่ เราก็ขอร้องว่าพระเจ้าทรงรักเราไหม พระเจ้าทรงรักจริงๆไหม แม้ว่าพระเจ้าทรงแสดงความรักของพระเจ้า ผ่าน ไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์แล้วแต่เราก็ขอร้องพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับก็ในตอนนั้นพระเยซูครับก็ไปถึงว่าเป็นความตายของพระเยซูคริสต์แล้วก็การฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์นั้นนะครับก็เป็นนะครับหมายสำคัญที่สำคัญมากๆแล้วก็ใหญ่มากที่สุดนั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้น เราก็ เราก็เป็น เราก็ได้รับหมายสำคัญนะครับที่มาจากไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์แล้ว ดังนั้นก็เราต้องรู้ว่าเป็นพระเยซูคริสต์ก็เสด็จมาในโลกนี้เพื่อตายบนไม้กางเขนแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสามารถเป็นรากฐานนะครับข้อที่พระเจ้าทรงรักเราแล้วแล้วก็พระเจ้าทรงให้ เรานะครับก็มีเอ่อ เป็นเป็นมีความปิติยินดีในความรัก ของพระเจ้าด้วยอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับ ราชินีแห่งทิศ ใต้จะลุกขึ้นในวันพิพากษาพร้อมกับคนยุคนี้และกล่าวโทษพวกเขานะครับหมายถึงอะไรราชินีแห่งทิศใต้ลุกขึ้นราชินีแห่งทิศใต้ก็เขาก็ เอ่อเป็น มาเอ่อมาเอ่อมาเขาก็เอ่อเข้ามาหา เอ่อเพื่อพบกับกษัตริย์โซโลโมนนะครับเพราะว่ากษัตริย์โซโลโมนก็ตอนนั้นก็ เอ่อเป็นถูกถือกันว่าเป็น มหากษัตริย์ที่มีสติปัญญาเยอะมากแล้วก็ราชินีนะครับก็ที่ได้ยินเรื่องโซโลโมนแล้วแล้วก็ มาหาโซโลโมนนะครับก็จากก็ ไกลนะครับอยู่ไกลนะครับ แม้ว่า ราชินีนะครับก็อยู่ไกลแต่มาหา โซโลโมนนะครับเพราะว่าโซโลโมนก็เป็นสติปัญญาเยอะมากนะครับ แม้ว่า โซโลโมนนะครับก็มีเป็นคนที่สติปัญญาน้อยกว่าพระเยซูคริสต์ แต่ราชินีแห่งทิศใต้นะครับก็มาหาโซโลโมนใช่ไหม แต่ว่า ในที่นั่นนะครับเป็นพวกฟาริสีนะครับก็เอ่อ มองเห็นพระเยซูคริสต์แต่พวกเขาก็ไม่แสวงหาสติปัญญามาจากพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นบอกว่าอย่างไรครับ เป็นในวันพิพากษาพร้อมกับคนยุคนี้และกล่าวโทษพวกเขาแล้วก็ราชนีแห่งทิศใต้นะครับก็แสวงหา นะครับสติปัญญามาจาก โซโลโมนแต่คนที่อยู่สมัยนั้น พวกฟาริสีนะครับไม่แสวงหาสติปัญญามาจากพระเยซูคริสต์ถ้าอย่างนั้นนะครับเป็นคนยุคที่กล่าวโทษพวกเขาอย่างพวกเขาเป็นไงครับพวกฟาริสีนะครับ แล้วก็ชาวนีนาเวก็เหมือนกันชาวนีนาเวก็ลุกขึ้นในวันพิพากษา พร้อมกับคนยุคนี้ชาวนีนาเวอย่างไรครับชาวนีนาเวก็เป็นเอ่อได้รับฟังจากเป็นเอ่อเอ่อ โยนานะครับโยนาก็เอ่อเป็นมีความสามารถน้อยกว่าพระเยซูคริสต์ แต่คนนีนาเวอย่างไรครับฟังแล้วแล้วก็กลับใจใหม่ แต่พวกฟาริสีก็ รับฟังจากพระเยซูคริสต์โดยตรงแต่ไม่ยอมรับว่าเป็นกลับใจใหม่อย่างนั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้นชาวนีนาเวก็ดีกว่า ดีกว่าใครนะครับดีกว่าพวกฟาริสีนะครับชาวนีนาเวลุกขึ้นในวันพิพากษาพร้อมกับคนยุคนี้และกล่าวโทษพวกเขา เพราะว่าชาวนีนาเวกลับใจใหม่เพราะการประกาศของโยนาและผู้ที่ใหญ่กว่าโยนาก็อยู่ที่นี่นะครับ ถ้าอย่างนั้น เอ่อเรา ใคร่ครวญข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสองนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ ราชินีแห่งทิศใต้นะครับก็เป็นแสวงหาสติปัญญาจากโซโลโมนนะครับ แล้วก็ นะครับถ้าอย่างนั้นก็เราก็แสวงหา สติปัญญามาจาก พระเยซูคริสต์ไหม เราก็แสวงหา เมื่อต้องการ เพื่อที่จะนะครับก็เป็นแสวงหา สติปัญญามาจากพระเจ้า นะครับแล้วก็ตัวเองทำอะไรบ้างนะครับ ราชินีแห่งทิศใต้นะครับก็อยู่ไกลนะครับอยู่ไกลก็ตบา ที่มาเข้ามาหาโซโลโมนนะครับต้องการยังไงครับต้องการเสียค่าตอบ ต้องการ ต้องการเสียค่าตอบแทนด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็เราตัวเองนะครับเมื่อต้องการที่จะสติปัญญามาจากพระคำของพระเจ้านะครับตัวเองเสียค่าตอบแทนอะไรบ้าง บางคนนะครับ ก็จริงๆก็ทำเฝ้าเดียวยาก เพราะว่าไม่เข้าใจแล้วก็ไม่อยากอ่านแล้วก็อยากพักผ่อนนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ไม่อยากไม่ยอมรับไม่ไม่ยอมทำนะครับไม่ยอมทำถ้าอย่างนั้นนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรที่ได้รับจากพระเจ้าของพระเจ้าอย่างนั้นนะครับ ก็ ก็สำหรับอาจารย์ก็เหมือนกันนะครับก็ ทุกวันก็ทำเฝ้าเดียวแล้วแล้วก็ตีความหมาย แล้วก็ประยุกต์ใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ ก็สำหรับอาจารย์ก็ สิ่งที่ยังมากที่สุดในการทำเฝ้าเดียวนะครับประยุกต์ใช้ในชีวิตของตัวเองนะครับ ตีความหมายก็ เป็นที่ความหมายก็ได้นะครับแต่ถ้าอย่างนั้นก็เป็นคำตรัสที่มาจากพระเจ้าของพระเจ้านะครับก็ มาถึงชีวิตของตัวเอง ชีวิตของตัวเองนะครับก็จริงๆบางทีนะครับ อยู่ห่างจากพระเจ้าของพระเจ้าจริงๆหมายถึงว่าพระเจ้าทรงตรัสกับเราว่า รัก แต่บางทีมีจิตใจนะครับไม่อยากรักนะครับ แล้วก็วันนี้พระเจ้าของพระเจ้าก็บอกเลยว่าเป็นไม้สำคัญของโยนาคืออะไรนะครับไม้สำคัญของโยนาก็เป็นไม้กางเขนเป็นหมายถึงว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม้กางเขนนะครับเหตุการณ์ที่ไม้กางเขนความรักของพระเจ้าก็เป็นปรากฏอยู่ใน นะครับไม้กางเขน หมายถึงว่าพระเจ้าทรงแสดงความรักแก่เราแล้ว แต่บางทีก็ อาจารย์นะครับก็ ขอร้องกับพระเจ้า พระเจ้าทรงรัก ลูกไหม บางทีก็สงสัย บางทีก็ นะครับก็ มองเห็นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ชีวิตของตัวเองนะครับ ก็ไม่ว่าอธิษฐาน หลายครั้ง แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าอย่างนั้นก็ท้อแท้ใจอย่างมากนะครับ ผมก็รับใช้ที่คริสตจักรไทยบอกฟ้านะครับ ก็ทุกวันทุกวัน อธิษฐาน อธิษฐาน แต่ บางทีมองเห็นนะครับก็สมาชิกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ทำให้ท้อแท้ใจอย่างมากดังนั้นก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่า ขอ ขอ พระเจ้าทรงช่วยให้ ผมก็ เป็นข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามองเห็นนะครับ ข้าพเจ้า มองเห็นก็เป็นเป็น งานที่พระเจ้าทรง ทำนะครับ แต่วันนี้พระคัมภีร์บอกเลยว่าอย่างไรครับก็พระคัมภีร์บอกเลยว่า มีแต่ไม้สำคัญของโยนานะครับมีแต่ไม้สำคัญของโยนานะครับก็ เป็นไม้สำคัญที่ใหญ่มากที่สุดนะครับในชีวิตของตัวเองนะครับ แล้ว ต่อไปนั้นนะครับก็ ข้อที่สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้านะครับ ไม่มีใครเมื่อจุดตะเกียงแล้วจะตั้งไว้ในที่ลี้ลับหรือเอาถังกรบไว้แต่จะตั้งไว้บนช่องตะเกียงเพื่อคนที่เข้ามาจะเห็นแสงสว่างนะครับตอนนี้เข้ามาจะเห็นแสงสว่าง หมายถึงว่าอย่างไรครับ แสงตอนนี้ก็แสงสว่างก็สำคัญแต่ ตาเป็นนะครับตาเป็นประทีปร่างของร่างกายถ้าตาของท่านปกติทั้งตัวก็พลอยสว่างไปด้วย แต่ถ้าตาของท่านผิดปกติทั้งตัวก็พลอยมืดไปด้วยตอนนี้ เป็นเป็นเป็นร่างกายที่สำคัญมากคืออะไรครับเป็นตานะครับตา ตานะครับ แต่ว่า ตาก็ ตาก็มีปัญหา อย่างนั้นก็นะครับไม่สามารถมองเห็นได้ อันนี้ความสว่างหรือมืด นะครับแล้วแต่ยังไงครับตานะครับ ถ้าตามีปัญหานะครับถ้าอย่างนั้นก็ไม่สามารถมองเห็นได้ว่า เป็นมืด หรือความสว่างนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับก็ ในที่นี้ นะครับก็ เป็นตาก็มีความหมายนะครับในที่นะครับความสว่างเป็นอะไร พระเยซูทรง ใช้คำอุปมานะครับก็ความสว่างก็ เป็นพระเยซูคริสต์นะครับถ้าทั้งตัวของท่านเต็มไปด้วยความสว่างไม่มีความมืดเลยมันก็จะสว่างไว้ไปหมดแล้วก็เหมือนอย่างความสว่างของตะเกียงที่ส่องมาอย่างท่านนะครับ ถ้าอย่างนั้น เรามีเราสามารถมองเห็น ความจริงหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่มีความสว่างหรือไม่ในความสว่างก็เป็นพระเยซูคริสต์นะครับ พระเยซูคริสต์ก็ตรัสตัวเองว่าพระองค์เองว่าเป็นพระเยซูคริสต์ก็เป็นความสว่างนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ เป็นชีวิตที่ไม่มีความสว่างชีวิตที่ โดยไม่มีพระเยซูคริสต์นะครับก็ไม่สามารถไม่สามารถมองเห็นความจริงได้นะครับ ไม่สามารถนะครับก็เป็นได้รับสติปัญญามาจากพระเจ้าได้นะครับ ผมก็มองเห็นนะครับก็ พันธกิจ นะครับก็เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ก็ผมก็ยอมรับว่าเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานแน่นอนนะครับ แต่พวกเขานั้นนะครับก็แม้ว่าทำพันธกิจ เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้จดจ่อพระเยซูคริสต์นะครับไม่ได้จดจ่อ ใจบนไม่ใช่จดจ่อนะครับความความตายของพระเยซูคริสต์นะครับไม่ได้จดจ่อว่าเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์นะครับถ้าอย่างนั้นก็แม้ว่าพวกเขาก็จดจ่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับก็แต่อยู่ห่างจากพระพระเยซูคริสต์นั้นนะครับแล้วก็พันธกิจนี้ก็เป็นหลงทางแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าพันธกิจเกี่ยวกับพระ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทุกอย่างก็เป็นหลงทางไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็แม้ว่าจดจ่อพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ ไปอยู่ห่างจากพระเยซูคริสต์แล้วก็อยู่ห่างจากดำเนินชีวิตนะครับก็เหมือนกับพระเยซูคริสต์นั้นนะครับก็อาจจะหลงทางไปก็ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็เมื่อกี้นะครับก็ตีความหมายเลยว่าเป็นถ้า เราดำเนินชีวิตโดยไม่มีพระเยซูคริสต์ โดยไม่ได้ให้ความสำคัญกับความตายของพระเยซูคริสต์นั้นนะครับเราอาจจะมืดไปก็ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้น ตัวเองนะครับก็ดำเนินชีวิตอยู่นะครับก็โดยติดตามพระเยซูคริสต์ทำอย่างนะครับเราสามารถมองเห็นนะครับก็เป็น เป็นความจริงที่ พระเยซูนะครับทรงประทานได้นะครับก็วันนี้ก็เป็นทำเฝ้าเดียวก็ยากนิดหนึ่งนะครับแต่ อาจารย์ก็จะ เป็น เป็นสั่งทำโครงเทศแล้วแล้วก็เพื่อที่จะอธิบายแล้วก็เทศนาพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่ทรงประทานพระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้ขอให้เราทุกคนเข้าใจพระเจ้าของพระเจ้าแล้วแล้วก็ดำเนินชีวิตเขาติดตามไปพระเยซูคริสต์ด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับก็ ขอให้ทุกคนนะครับก็ ยึดถือพระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้แล้วก็เพื่อที่จะดำเนินชีวิตไปด้วยนะครับแล้วก็อธิษฐานเพื่อ อาจารย์ด้วยนะครับก็พรุ่งนี้นะครับก็อาจารย์นาเดียไม่อยู่อาจารย์ชินไม่อยู่ก็เลย อาจารย์ก็ต้องการ เป็นเทศก็สามครั้งแล้วก็ต้องการนำนมัสการด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ ก็อธิษฐานเพื่ออาจารย์ก็ เพื่อที่จะแล้วก็รับใช้ก็ด้วยความสามารถของพระเจ้าด้วยนะครับก็ขอบคุณครับ